ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาแบบว่าเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างหลังต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะเพื่อนๆเราก็มาดูกันว่า เอ้ยปีนี้เราก็อยากจะมี feeling แบบว่าเอ้ยคริสต์มงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเออก็อยู่มานานแล้วนะแต่ว่าไม่เคยแต่งต้นคริสต์มาสเลยนะคะ ก็เห็นแต่คนอื่นเขาแต่งกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่เราก็เอออยู่มานานแล้วก็อยากจะมีแบบว่าต้นคริสต์มาสอยู่ในบ้านบ้างอะไรอย่างนี้นะคะให้มันแบบว่าเออคริสต์มาส fever มี feeling ของความเป็นวันคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอออันที่จริงอ่ะเราก็ไม่ได้ถือหรอกนะศาสนาคริสต์แต่ว่า ก็มันก็เป็นเทศกาลแห่งความรักเป็นแบบว่านะสำคัญของสำหรับเอ่อคนที่เป็นศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็เออมาอยู่บ้านเมืองเขาแล้วก็ต้องแบบเออนิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะมี feeling อะไรแบบนี้นิดนึงอยู่ในบ้านเรานะคะ ก็วันนี้นะคะ อ้อยก็อยู่ข้างหลังของอ้อยก็เป็นต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ที่อ้อยไปซื้อมาอันนี้ก็คือต้นจริงๆเลยนะคะอันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นต้นเอ่อคริสต์มาสนะ ก็เอ่อที่นี่เขาเรียก Tannenbaum นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอออันเนี้ยอ้อยไม่ได้ซื้อต้นที่ใหญ่แล้วก็สูงมากนะเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจเก็บ <laughs> นะคะ ก็เลยเอาแบบว่าเออต้นแค่เนี้ยน่ารักน่ารักเล็ก ๆนะคะมาเออซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาตั้งไว้บนโต๊ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอ้อยจะแต่งคริสต้นคริสต์มาสออกมาอย่างไรนะคะ อันแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลูกบอลสีทองกลมๆแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ก็ยาวมากเลยนะคะ อันนี้ได้มาในราคาเอ่อสองออยเก้าสิบเก้านะคะ ก็ประมาณแบบว่าร้อยกว่าบาทนะ เนี่ยมีไม่รู้กี่ลูกนะอ้อยเออมีสิบแปดลูกนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เอามาไว้ใช้แต่งต้นคริสต์มาสโดยเฉพาะนะจ๊ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดาวนะคะ อันนี้เป็นดาวสีน้ำตาลแบบนี้ก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็น glitter แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นแบบว่าสีแบบเอ่อหม่นๆหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เออเดี๋ยวเรามาแต่งดูกันว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อไฟนะคะ อันนี้เป็นไฟสำหรับแต่งต้นคริสต์มาสนะ ก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้เหมือนลูกตะกร้อนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะใส่เอ่อเราก็จะใส่ถ่านเข้าไปนะคะถ่าน แล้วก็เอ่อมันก็จะเปิดไฟออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบว่าอุ้ยระยิบระยับสวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็นานแล้วแหละ อันนี้ไปเจอในห้องเก็บของนะคะ ก็เลยเออเอามาแต่งต้นคริสต์มาสด้วยเหมือนกันนะนี่ก็เป็นลูกแบบว่าเอ่อลูกบอลกลมๆมีแบบ เอ่อรถฟงรถไฟมีระคงระฆังอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของคุณสามีซึ่งนานแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้ตกแต่งเลยตั้งแต่แต่งงานมาอยู่กับอ้อยนะก็ไม่เคยมีต้นคริสต์มาสในบ้านเขาเลยนะคะ ก็เลยเอาว่าเออปีนี้เราก็อยากจะนั่นแหละแต่งให้ดูกันนะคะ ก็เลยเออแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นสร้อยแบบนี้ ซึ่งอยู่นี้มันก็จะเป็นถุงแบบนี้ซึ่งอ้อยก็ไปได้มาเอ่อจากห้องเก็บของเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เอาไว้แต่งต้นคริสต์มาสนะแล้วก็จะมีเป็นละคงละคังกระดงกระดิ่งกริ่งแมวอะไรแบบนี้นะจ๊ะก็นี่แหละนะคะแล้วก็ มีอะไรอีกมีเอ่อเป็นดาวแบบนี้นะคะนี่เป็นดาวแบบนี้นะ แล้วก็มีอะไร เออหมดแล้วนะคะ เออนั่นแหละหมดแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งต้นคริสต์มาสกันเลยนะคะเพื่อนโอเคเราเนี่ยก็ตื่นเต้นอยู่คนเดียวซึ่งก็แบบเออไม่มีใครเข้าใจนะแต่ว่ามันแบบว่านานๆทีแบบว่าได้ทำอะไรอย่างนี้ครั้งนึงอะไรอย่างนี้นะคะโอเคเรามาเริ่มแต่งต้นคริสต์มาสกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ค่ะโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะอ้อยจะ ใช้อะไรดี เดี๋ยวอ้อยจะเริ่มห้อยเอ่อเจ้าลูกบอลก่อนนะคะห้อยบนต้นคริสต์มาสก่อนเนาะ ก็ ทุกคนอ่ะอาจจะแบบเออไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเนาะว่าแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ยเออแต่งยังไงอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราก็ทำกันอยู่แล้วทุกปีนะคะที่เมืองไทยนะเรามีทุกเทศกาลอยู่แล้วนะจ๊ะก็นี่แหละ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ ตอนนี้นะอ้อยกำลังจะผูกอันนี้อยู่ เนี่ยผูกลูกตุ้มอยู่นะคะ ก็นี่แหละ แบบ ขี้เกียจก็ตอนผูกลูกตุ้มนี่แหละนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวขอไปผูกเอ่อไอ้ลูกบอลนี่ก่อนนะเพื่อเตรียมห้อยในต้นคริสต์มาสของเรานะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเออไปผูกลูกตุ้มกลับมาแล้วแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะเราเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มแต่งต้นคริสต์มาสกันเลยนะคะเดี๋ยวไปผูกอันนี้ก่อน ตอนนี้อ้อยกำลังกินข้าวนะเพื่อนๆเพราะว่าผูกไอ้เนี่ยนานมากเลยเนี่ย ใช้เวลาเป็นเวลานาน เติมพลังก่อนเดี๋ยวมา ค่ะตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ้อยก็จะเริ่มนะคะก็มาเริ่มกันเลย เอา <laughs> หลุด เอาเออเอารูปกลมไม่ได้เราก็ห้อยดาวไปก่อนแล้วกันเนาะนี่ มันจะห้อยได้สำเร็จไหมเนี่ยเอาเลยมาห้อยพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆก็ ทีแรกนะ อ้อยถามแฟนอะถามสามีนะคะว่าเออ เขามีต้นคริสต์มาสไว้ทำไมนะในวันคริสต์มาสเขาก็ตอบไม่ได้นะคะเราก็ไปหาดูใน Google เอาเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนว่าเออทำไมต้องมีแบบว่าต้นคริสต์มงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ในวันคริสต์มาสเราก็อยากจะรู้นะคะ เออนะใครมีเคยมีไหมคำถามเหมือนอ้อยแบบว่าเออทำไมวันคริสต์มาสจะต้องมีต้นคริสต์มาสด้วยไหมได้มาสองลูกแล้วนะคะ แล้วก็จะห้อยไอ้นี่สีสีแดงๆอันนี้ใส่ลงไปอ้อยจะห้อยอันนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเสร็จแล้วดีกว่านะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูความคืบหน้ากันนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะก็เป็นแบบนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันออกมาเป็นยังไง มันใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> พร้อมหรือยังเพื่อนๆ เราก็จะมาเปิดต้นคริสต์มาสกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสที่อ้อยแต่งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม จริง <laughs> มันอาจจะเออไม่ไม่ค่อยเห็นนะว่าเออไฟมันเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้นคริสต์มาสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่แต่งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะและนี่ก็คือต้นคริสต์มาสของเราที่เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อตอนที่กินข้าวอยู่นะ อ้อยก็ได้ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วว่าเออทำไมนะคะเขาถึงมีต้นคริสต์มาสในวันคริสต์มาสนะ เราก็อยากรู้ <laughs> ตอบสนองความอยากรู้ของเรา เราก็เลยเออเข้าไปถาม Google ดีกว่า เพราะว่าถามคุณสามี คุณสามีก็ไม่รู้เรื่องนะคะ <laughs> ก็โอเคนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะ เขาบอกว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยในวัฒนธรรมของชาวคริสต์นะคะ มันหมายถึงต้นไม้ในสวรรค์นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าเอ่อมีอดัมกับเอวาเนี่ยไปแอบขโมยกินผลของมันนะคะ ก็เลยเหมือนแบบว่าได้รับโทษอะไรอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เขามีต้นคริสต์มาสเอ่อเป็นใช้ต้นสนเนี่ยในวันคริสต์มาสนะคะ ก็เขาบอกว่าตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดนะคะ มีชาวคริสต์มาแสดงละครที่หน้าวัดนะคะ ก็เป็นแสดงละครเกี่ยวกับประวัติของพระเยซูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละนะ เขาก็เลยได้ใช้ต้นสนเนี่ยนะคะ ได้ได้ใช้ต้นสนไปประดับไว้ตรงกลางของลานอะไรเงี้ย เหมือนแบบต้นไม้ประดับฉากนะเอออย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็ เอ่อตั้งแต่นั้นมาก็มีการใช้ต้นสนเนี่ยมาเรื่อยๆสืบต่อกันมานะคะ ซึ่งทำไมต้องเป็นต้นสนเหรอ เออทำไมต้องเป็นต้นสนไม่ใช้ต้นไม้ต้นอื่น เพราะว่าเออในประเทศแถบนี้นะคะ แถบแบบว่าเออที่เป็นชาวคริสต์อยู่ส่วนมากในสมัยก่อนนะ มันจะเป็นประเทศเมืองหนาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้นสนเนี่ยคือมันเป็นต้นไม้ที่หาง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในประเทศแถบนั้นๆอะไรอย่างนี้ เมื่อสมัยก่อนมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ในแถบยุโรปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือต้นสนเนี่ยมันหาง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็มันมีสีเขียวอยู่เสมอๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนมันก็มีต้นแบบนี้สีแบบนี้เป็นสีเขียวอยู่อย่างนี้เสมอไม่ใบไม่หล่นไม่ร่วงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยนิยมนำต้นสนเนี่ยมาใช้ในวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งต้นสนก็คือต้นสนทั่วๆไปนี่แหละธรรมดานะ ไม่ใช่ชื่อมันว่าต้นคริสต์มาสนะคะ คือต้นคริสต์มาสเนี่ยเป็นชื่อที่เขาเรียกกันในวันคริสต์มาสก็คือใช้ต้นสนนี่แหละนะคะ มาทำนะ เออไม่ใช่พันไม้ชื่อพันคริสต์มาสนะไม่ใช่นะคะ <laughs> โอเค แล้วก็แต่ว่าในสมัยนี้เนี่ย ชาวคริสต์เขาก็ยังนิยมนำต้นสนเนี่ยมาทำเอ่อมาตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ในวันคริสต์มาสอยู่นะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันเปรียบเสมือนต้นไม้แห่งชีวิตนะคะคือเหมือนกับเป็นต้นไม้นำส่งแสงเทียนอะไรอย่างนี้เพื่อให้มีความสว่างไสวรุ่งเรืองต่อไปในชีวิตต่อๆไปอะไรอย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะจากที่อ้อยได้อ่านดูใน Google นะคะซึ่งข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่เราก็อาจจะสรุปมาแบบงงๆอะไรอย่างนี้นะคะอ้อยก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าเราก็ได้อ่านมาเรียบร้อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออนะมันก็ตอบสนองความอยากรู้ของเราอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราก็ไม่ใช่ชาวคริสต์กับเขาหรอกนะคะแต่ว่าคุณสามีเนี่ยเป็นชาวคริสต์แต่เขาก็ ไม่สามารถให้คำตอบเราได้นะคะเราก็เออเขาก็ไม่ได้แตกฉานในเรื่องอย่างนี้นะคะเราก็เลยเออโอเคไม่เป็นไรสมัยนี้เรามี Google อยู่แล้วเราทำอะไรอยากรู้อะไรเราเข้าไปดูได้เลยนะคะก็โอเควันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะเอ่อชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะหรือว่าชอบไม่ชอบยังไงมีคำแนะนำอะไรอยากให้อ้อยทำคลิปไหนอะไรยังไงก็เขียนเข้ามาคุยกันได้นะคะในคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนะคะแล้วก็วันนี้มาพบกันแค่นี้ให้หายคิดถึงเนาะแล้วก็เจอกันกับอ้อยได้ใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามดูกันนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย